มื้อเช้า ข้าวเหนียวหมูกับกุนเชียง
กูไม่อยากจะตกไป เป็นไหว โง่ เห็นแต่ใครเขา เนี่ย ไหว
มื้อเช้าค่ะทุกคน ข้าวเช้าของหนู เหนียวหมู เหนียวจริงๆ
ข้ามแก้ว ขาขาว สร้อย
สวัสดีคุณ คนละ คุณวิจิตรเล็ก อร่อย ง่ายๆ หมูจะออกเค็มๆหน่อย หมูสามชั้นทอด
เป็นอันนี้ ทอดน้ำปลา
หนูว่ามันออกเค็มๆอ่ะ หอม ข้าวเหนียวทิ้งไว้นานไปหน่อย เหนียวมาก แข็งโป๊กข้าวเหนียว
เอฟไอถูกไหมเนี่ย พูดข้างล่างใช่ไหม หนูเอาขึ้นไปให้หมดแล้วอะพี่ ฮะ หนูเอาขึ้นไปให้หมดแล้ว อ่านะขอบคุณมากเลย ขยัน ทำเรียบร้อยแล้วมันยางหลังเอายางพี่ไปมากก็ได้นะ
กุนเชียงค่ะ
ของหนูยังหายากเลยอย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยวถ้าผ่านผ่านเดี๋ยวไว้เรียกพี่เดี๋ยวพี่เอายาง
อืมกุนเชียงอร่อยค่ะทุกคน กุนเชียงอร่อย อร่อยเลยอ่ะ
โอเคครับ
หอม
พี่เจ คุณ เนี่ย
ไม่รู้อะ ร้ายนะเรา แค่เรียกพี่เขาอีกรอบ
ว่า
พูดอะไรไม่รู้เข้าใจไหมเขาพูดอะไรเข้าใจ พี่ฟังเขาไหมเนี่ยไม่ฟัง
เชียงอร่อยมากค่ะ
รู้แต่ว่าเขาเอา
หนังยางหนังยาง
เอาหนังยางมาให้อะไร
เออ เออเดี๋ยวแค่ไปแฮะหนังยาง
เช้านี้ทุกคนกินข้าวกับอะไรกันบ้าง
ตามฝ่ายต้องเอาเก็บไว้
เห็นชัดไหมเนี่ย
เออก็จะเก็บไว้ทำไมนะ
เช้านี้เรากิน
มันไม่เก็บหรอกที่มันเอาทิ้งเลย
ข้าวเหนียวกับกุนเชียง
ทิ้ง
แล้วก็หมูทอด หมูสามชั้น อันนี้ซื้อมาค่ะ
เราต้องใช้เนี่ย
ทิ้งมันเอาไว้ไหนของมันก็ไม่รู้
ลงฝ่ายแทบไม่มีเลยนะ
ทิ้งอะไรเนาะ
เออ ครับวันนี้
กุนเชียงมันน้ำมันมันเยอะนะ
ครับ
หอม น้ำมันแตกในปาก
ส้มตำ มาแตง
นี่ข้าวเหนียวหมูน่ากินว่ะน้อง
อืม กุนเชียงซื้อมา
ด้วยหนังที่
แถวบ้าน
หนูเอามาเองเหรอ
มันน่ากินแต่ข้าวเหนียวมันมันแข็งไปแล้ว มันต้องร้อนๆซื้อตั้งแต่ก่อนหกโมงอ่ะ
เหรอ โอ้ ตื่นเช้าเลยว่าตื่นมาทำอะไร
ว้าพี่แก้ว มันต้องรีบออกจากบ้าน เด็กมันเปิดเทอมแล้ว
เออ เออรถติดเหรอ
ติดติดในซอยแล้ว
โอ้มีกุนเชียงด้วย
ใช่กุนเชียงอร่อยนะเขาเรียกกุนเชียงหรือกันเชียงวะ
อะไรอ่ะ กุนเชียง
กุนเชียง
กันเชียงนี่มันไม่นี่นะ
กันเชียงเรือ
ว่า
ขาปู
กันเชียงแล้วมันไหว้อะ
ไหว้ท่ากันเชียง
เออท่ากันเชียง
อะไรอ่ะแก้ว
ก็จะมาใส่น้ำแล้วจะ
โอ้ยอร่อยค่ะทุกคน
ใส่ จะใส่ต้นไม้มัน
เอากาบมะพร้าว
อ่ะมันโยก
วันนี้ซื้อหวยเลขอะไรบอกบ้างนะเพื่อนๆเมื่อคืนเราจุดธูปอะ
ให้มันชุ่มน้ำ
ใส่น้ำแล้วก็
ห้าทุ่มกว่า ทุกคนลองไปดูคลิปนั้นนะ เอ้ยไปดูไลฟ์สดอันนั้นนะ
มะพร้าวสับ
หลับไปแล้วแล้วตื่นมาแล้ว
โสให้ค่ะโส
ขอเผื่อจะมีโชคกัน
เขาจะเอาไปใส่ต้นไม้
เครื่องแกง แกงอีหยัง หาแก้วแล้วผู้สาวอะไร
ข้าวเหนียวอ่ะ กุนเชียงอ่ะอร่อย ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย ดูดิ น้ำมันแตกในปากเลย
มันมันไง
มัน
มันต้องเป็นแบบ
เอาบอกเพชร
มันแต่มันจะนุ่มแต่ถ้ามีเนื้อเยอะมันจะแข็ง
อันนี้คือนุ่มนะ
นุ่มเพราะมันมันเยอะอะ
อร่อย
บางคนชอบ
หนูว่าชอบ พี่ไม่ชอบ
มันมากไม่ชอบ
ใช่ไหมเลี่ยน น้ำมันแตกในปากเลยทุกคนอร่อยจริงเนี่ย
แต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยกินนะไอไอหมูสามชั้นมันมันนะก็ชอบกินนะ
นะ ไม่ใช่กุนเชียงอ่ะ
อ๋อโอมกุนเชียงไม่เอามันมัน
กุนเชียงถ้าแบบมันมันมัน มันนิ่มจริงนะแต่มัน
ใช่พี่ มันมันมันเลี่ยน
น้ำมันเยอะอืม
อืม ขนาดใส่ข้าวหมูแดงก็ยังเขี่ยออกเลยไม่ค่อยกิน
อืม กุนเชียงข้าวเหนียวอร่อยนะ
กุนเชียงป้าเล็กป้าเล็ก นครราชสีมา
ไม่เคย
โลสองร้อยแปดสิบ
เสียงต้องเอามาปิ้ง
นี่ถ้า
ปิ้งก็อร่อยนะปิ้งให้มันน้ำมัน
ข้าวเหนียวร้อนๆนะ
อืมใช่น้ำมันตกอะนะปิ้งกุนเชียงปิ้งกินข้าวเหนียวนิ่มๆร้อนๆนะ
ใช่
อืม
เหมือนกับปลาสลิดนะปลาสลิดเอามาปิ้งนะ
อืม
โอ้ไม่เคยกินนะกุนเชียงย่าง
ฮะ
กุนเชียงปิ้ง
โอ้โหปิ้งอร่อยอร่อย
แกะทอด
เออ
แสดงว่าแถวกรุงเทพไม่มีแน่เลยว่ะ
กว่า คือน้ำมันมันจะตก
อ๋อ
น้ำมันมันตกไปสู้สู้นะ
อืม
เออหนูไม่เคยกินอ่ะ
ย่างเตาถ่านโอ้
ดีกว่าทอดอีกกุนเชียงปิ้งอะ
เหรอ
เอ้ย
อร่อยมันหอม
อืมก็ไม่เคยกินแต่ว่ากินแต่
กินข้าวเหนียว
ก็ลอง
ทอด
ร้อนๆอ่ะ
ก็ลองมึงแม่
เอาดิแต่ที่บ้านไม่มีเตาถ่านอ่ะ
อืม
พูดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าง
ก็พากินเราเลยมันได้กินอย่างหรอกเดี๋ยว
ย่างอีกสัก
แล้วที่บ้านไม่มีเตาถ่านเลยมีแต่เตาแก๊ส
บ้านนี้ก็มี
อืม
บ้านไหนนะ
บ้านเนี้ย
บ้านไหนวะ
บ้านแฝดเนี่ย
มีไหมบ้านแฝดมีไหม
ไม่มีจะมีได้ไงเราจะไปดังเตาถ่านควันขโมงอยู่ในแฟลต
เออ เออย่างตรงไหนอ่ะ บ้านเราไฟไหม้ไฟลอง
ไฟไหม้ ตายห่า
โอ้รปภวิ่งตาม
รปภวิ่งตาม ตาเหลือก
ห้องไหน
ห้องไหนวะทำอะไรกัน ย่างไส้กรอกเลย
เออเมื่อวานพี่เทนเดินไปที่แฟลตตำรวจปะ
ไปทำไมเรา
อ้าวก็ไหนบอกจะไปซื้อของกิน
ไม่ไปมันไปไม่ได้
ฮะ
ไป
มันปิดทางแล้วเหรอ
มันมันลัดตรงนั้นไม่ได้มันเดินอีกซอยทะเลดำนั้นไม่ได้
เขาปิดแล้วเหรอ
เขาก่อสร้าง
อ๋อ
บ้านนั้นมีอยู่ เขาไม่ให้เดินมันไปเดินที่อื่นเขาโลด
อืม อร่อยมากค่ะทุกคนคนกินข้าวกับอะไรบ้าง
ไปพี่ก็ต้องเดินย้อนกลับขึ้นมาอีกไกลที่หาย
เหรอ
เออถ้ามันเดินลัดซอยทะเลดำเลาะทะเลดำนั้นได้มันก็
มันไปไม่ได้นะพี่
ไม่ได้เขาสักก่อสร้างนั้นอยู่เขตก่อสร้างเข้าได้ที่ไหนเรา
ก่อสร้างอยู่
ก็ต้องรอมันสร้างเสร็จนู่นน่ะเปิดเข้าอยู่ที่ไหน
อืม
ก่อนก็ยังเดินนั้นเดินได้อยู่ตอนนี้ก็ยังไม่สร้าง
ที่ไหนวะ
ไปเดินไป กับตำรวจ
อันนี้คือหนังหมูอ่ะเพื่อน แล้วมันมีปลาทอดหมูเผาอืม
พี่เทไปซื้ออะไร
อร่อยดีปลาทอด
ฮะ
ไปซื้ออะไรพี่
เปล่าไม่ได้ไปซื้ออะไร
หมูสามชั้นหอมมาก
ของมันมี
อ๋อ
มันมีมันเดินได้มันเดินได้อะพี่ก็ ไปเดินหาซื้อของกิน
เขาใช้น้ำปลาอะไรไม่รู้
ไปตลาดตรงนั้นใช่ไหมล่ะตรงเซเว่นหนูเนาะใช่ไหม
ฮะ
ไปถึงนู่นเลยเหรอ
เออนู่นออกไปตำรวจนู่น
เออเออแฟลตตำรวจอ่ะ
ไกลมากเลยนะ
เออ
เออแต่ก็เดินก็โอเคอยู่นะ
ก็เดินเลาะเมื่อก่อนมันมันก็เดินลัดซอยซอยนั่นไปใช่ไหมซอยไอ้ทะเลทะเลดำอ่ะ
อืม ใช่ใช่
นั่นแหละเดินไปก็ทะลุถนน
เดินไปเรื่อยๆเออ
ไปทะลุถนนฝั่งนู้น
เออ
ก็ข้ามถนนฝั่งนู้นไปนั่น
ใช่
ถ้าพี่เลิกงานมาพี่ก็เดินเลาะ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 เนี่ยเลาะเลาะเลาะคลองลงไป
อืม
แล้วก็ออกซอยนู้นถูกแต่ตอนนี้มันไปไม่ได้แล้ว
โอ้ยเหนื่อยก็ไปได้
เอาไปต้องเดินย้อนกลับขึ้นมาอีก <laughs> มันเดินไหวเหรอ
อร่อยค่ะทุกคน
ย้อนไปย้อนกลับ
เช้านี้
ทำงานก็เดินเลาะไปนู่นอ้อมไปออกไป
เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะกินอะไรอยู่ขอให้อร่อยค่ะ
อันหน้าโรงแรมมิราเคิล ลัดขึ้นมานี่ ไอ้ตัว กูเดินอ้อมโลกเลยนะ พูดถึงถ้าไปตรงตรงนู้นน่ะข้าวเหนียวมัน ก็ขายมันได้เยอะอยู่ มันมีอยู่ร้านนึงขายข้าวเหนียว สิบบาทนี่แม่งปั้นเริ่มเทิม
อืม
น้องกินอะไรครับคุณน้อง
ข้าวเหนียวหมูคุณนม
สิบบาทนี่ได้ได้เยอะกว่าที่
เดี๋ยวหมูตุ๋นเหรอ
ฮะ
ไม่เชียงเหรอ
พี่ซื้อมาวันนั้นอีกอะ
เออ
เอาไม่ได้กินเจเหรอ เลิกแล้ว
กินวันพระ กับกินช่วงเทศกาล
แต่เท่ากับไอ้นุ่มสามห่อแล้วมั้ง
นั่นแหละนวราตรีน่ะ กินอะไรคุณนม
เอามันไก่ comeback
แล้วไลฟ์ไลฟ์สดกินป่ะ
กินไรอยู่
จริงเหรอ
เออ
พูดจริงพูดเล่นอ่ะ
จริง
เอ้าเหรอ
อิ่มแล้ว
ไม่ครับดูเลยเดี๋ยวไปดู
กาแฟเอาไปซองไหม
ฮะมีอเมซอนด้วยเหรอ
ไม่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 เนสเขียว
ไม่บอกมีอเมซอนรวยจัง
มีตอนแอบกินเลยนะ
อืม
เลยก็ได้ใจนักเลงพอ
แอบนะแอบนะ
แอบกินคนเดียวนะ
อืม
ไม่ซ้อนอ่ะ
พี่หนุ่มแอบนะแอบนะ
ไม่ไปก็ไม่ไป ไอ้นี่ไม่ให้ใจพอถามว่า จะมี ตั้งเครื่องเขาเปิด
อร่อยค่ะทุกคนแต่เริ่มจะอิ่มละ เหนียวข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวแข็งมาก
แต่ว่าไม่เป็น
ยี่สิบห้าบาทเนี่ย
เออมา
ข้าวเหนียวนะกินจังซื้อมาต่างหากข้าวเหนียวหมูอ่ะ
ไปถึงไปต่าง เราไม่ให้ เอาแค่พอ
เขาคนแก่เนาะ เราได้จังได้
แล้วเดี๋ยวจะไป ยากนะบางที ไม่เคยทำได้
ข้าวแกง ทำเงินหายเงิน
ไลฟ์สดเนี่ย
ทำทำแก้ว
พี่อะ
กินอย่างเงี้ย
มา
ไปไหนวะ
กาแฟเนี่ย
ซึ่งมาคือผู้เที่ยว โอ้ยอย่างเนาะ
ไลฟ์ตรงไหนเมื่อคืนไม่ได้ดูเลย
อืม
วิ่งรถไม่ได้ดูตอนไลฟ์สด
ไหลไปแล้ว
เดี๋ยวต้องเข้าไปดู
อืม
ใจ
กินข้าวกันกันทุกคนข้าวเหนียว กุนเชียง
มาเอาเอา เที่ยวอยู่ที่ หน่อไม้ ตอนนี้เราได้ ตอนนี้เห็ดเห็ดถอบกำลังออก
อร่อยมากๆเพื่อน
แค่นี้เราดึงดึงมา
เป็นจังไหนได้กิน
ๆอร่อย กินให้มันหมดไปเลย ให้อ้วนไปเลย
แก้วเป็นจังไหนได้กิน
อุ้ย ข้าวเหนียวเยอะมากเรากินเหลือแค่นี้เพื่อน
ตลาดแถวบ้านมีอันคนอีสาน ใช่ไหม มีตลาดพวกอีสาน
ๆอร่อย
อีสานอะไรเนี่ย
มี ขายผักขายอะไร
น้ำมันเยิ้ม
ขายของป่าของอีสานอะไร
แต่หนูกินไม่เป็นหนูก็ไม่ไม่เดินเข้าร้านเขาผ่านเฉยๆอะ
ดูดู มีอะไรแปลกๆบอกเรียกพี่
เฉยโอ้ย ไอ้น้องก็ไม่รู้นะ เออ
เดินเดินดูดูเออมีอะไรแปลกๆมีจระเข้มาขาย
เฮ้ย
พูดจริงเหรอวะ
นี่ก็จะกินอะไรแต่ละอย่าง
แม่มีจระเข้ขายจริงเหรอ
ไม่มีหรอกใครจะมาขายหรอก
มีเหรอ
จะเอาเปล่า
ไม่เอา
ไม่เนื้อจระเข้เดี๋ยวซื้อให้ผัดเผ็ดแกงป่าวะ
เคยกินแล้ว
จะกินเนื้ออะไรอ่ะ
จระเข้
เก้งเอ๋ง
เก้งไม่เอา
กวางก็มีนะ
ไม่เอา
ไม่ แถวบ้านหนูเห็นมีร้านแกงป่าเอาเปล่า
ไม่เอา
ไม่กล้ากิน
หายไม่เขาท
เห็นแต่ไม่เคยซื้อ แต่เห็นว่ามีจระเข้ มีเก้ง มีกวาง
เก้งกวางอะมันมีเด็กของวัด
หมูป่า เออได้เอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวซื้อให้
ไม่เอาหรอกเผ็ด
หืม
มันเผ็ด กินไม่ไหวหรอก ซื้ออันที่มันมาขายที่งาน ศูนย์ราชการอ่ะ
อร่อยค่ะเพื่อนๆ
โอ้ยแม่ง หาย มันบอกเอาเอาแต่เนื้อไม่เอาหนังเผ็ด
ทุกคน มื้อนี้เรียบร้อย ไปก่อนนะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหาหวยก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ
แพงนะเนื้อจระเข้อะก่อนมา